แกะนี่มาเลยปึ๊บ มาปั๊บโอเค ในนี้ก็จะเป็นกระเป๋าครับห่อผ้าไว้ด้วยเป็นชิ้นตัวนี้อ่ะชิ้นนี้มันเป็น สนใจตัวไหนก็เข้าไปหยิบใส่ไปในตะกร้าแล้วก็สั่งซื้อได้และอย่าลืมนะครับใส่โค้ด KRUGOT15 ด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมได้รับของจาก gastonluga นะครับ นี่ครับกระเป๋าจากทาง gastonluga นะครับซึ่งแบรนด์ gastonluga นี้นะครับเป็นแบรนด์จากทางประเทศสวีเดนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในกล่องนี้จะเป็นกระเป๋าแบบไหนไปแกะกล่องกันเลยครับ กล่องนี้ก็จะเป็นกล่องกระดาษนะครับ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม อ๋อมันฉีกออกได้เลยครับตัวนี้ <laughs> ผมก็แกะตั้งนานครับมันฉีกออกได้เลยครับฉีกออกตามร่องนี้ได้เลย เอาใหม่ครับ นี่ อ๋อเมื่อกี้นี่ผมแกะผิดเลยนะเนี่ยมันไม่ต้องฉีกตัวนี้ครับแกะกล่องตรงนี้มาเลย แกะนี่มาเลยปึ๊บ โอ้ยเราก็ไป ฉีกตรงนี้ตั้งนาน นะครับแล้วก็เปิดขึ้นมาปั๊บเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เปิดออกมาปั๊บโอเค ก็จะมี อ๋อ อันนี้เป็น accessory นะครับเป็น accessory เป็นอุปกรณ์เสริมนะครับเดี๋ยวค่อยมาพูดกันนะครับ2ชิ้นนี้นะครับ ในนี้ก็จะเป็นกระเป๋าครับ ห่อผ้าไว้ด้วยโอเค เป็นตัวนี้ครับ โอ้ สวยมากเลยครับ ตัวนี้นะครับเป็นคอลเลกชันตัวใหม่ของทาง gastonluga นะครับเป็นคอลเลกชันที่มีชื่อว่าคอลเลกชัน Corporate Coast นะครับเป็นคอลเลกชันใหม่นะครับที่ทาง gastonluga ได้ออกมานะครับซึ่งจะมีอยู่4รุ่นนะครับซึ่งจะมีอยู่4รุ่นรุ่นนี้นะจะเป็นรุ่นของรุ่น Resene นะครับถ้าผมออกเสียงผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็รุ่นนี้นะครับเขาบอกว่ากระเป๋า คอลเลกชันนี้นะครับเหมาะสำหรับแก่การไปท่องเที่ยวครับเหมาะกับการไปท่องเที่ยวหรือว่าการใช้เอาไปที่ทำงานครับเหมาะแก่การท่องเที่ยวแล้วก็ไปใช้ในการทำงานได้ด้วยนะครับ ซึ่งจุดเด่นของเขานะครับก็จะเป็นในส่วนของการที่เพิ่มความกว้างหรือว่าช่องเก็บของให้มากกว่าเดิมรวมไปถึงมีซิปนะครับมีซิปให้นะครับแล้วก็เพิ่มความปลอดภัยให้แก่สิ่งของด้วยนะครับเขาก็จะมีซิปให้ตัวนี้นะครับซิปนี้ออกมาในรูปแบบของซิปรูปตัว L นะครับมีด้านบนขึ้นมาสูงๆนี้ปั๊บแล้วก็ดึงด้านข้างนี้มาเขาก็จะใส่ของได้ประมาณนี้นะครับเป็นซิปรูปตัว L นะครับซึ่งวัสดุของเขานะก็จะเป็นในส่วนของไนลอนรีไซเคิลนะครับเน้นในเรื่องของวัสดุธรรมชาตินะครับแล้วก็รวมไปถึงกระเป๋าด้านข้างครับ2ตัวนะครับกระเป๋าด้านข้างมีกระเป๋าด้านข้าง2ฝั่งนะครับในรุ่นนี้นะครับกระเป๋ารุ่นนี้ก็จะสามารถใส่แล็ปท็อปนะครับขนาด16นิ้วได้ด้วยนะครับเราสามารถเอาโน้ตบุ๊กเอาคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยใส่ลงไปนะครับซึ่งมีขนาด16นิ้วหรือว่าต่ำกว่านั้นก็ได้นะครับเขาก็จะเก็บพับเข้ามาปั๊บแล้วก็จะ มีตัวล็อกตรงนี้ด้านข้างก็ใส่ของได้เพิ่มนะครับรวมไปถึงสามารถรัดตรงนี้ได้นะครับรัดขอบด้านข้างด้วย วัสดุดีมากครับเนื้อผ้าเนื้อกับเนื้อกระเป๋านี่เนียนมากครับลื่นนะครับการเย็บนี่คือแบบเนียบมากครับรอยการเย็บ แข็งแรงดูคงทนเลยนะครับเนี่ยนะครับแล้วก็ตัวล็อกออกมาอย่างนี้นะครับ พายข้างหน้าก็ได้นะผมชอบพายกระเป๋าข้างหน้าครับเวลาแบบขึ้นรถไฟฟ้าหรือว่าเดินไปใกล้ๆอะไรอย่างนี้ครับนี่นะครับก็จะมีใบรับประกันมีอะไรตรงนี้เป็นตัวเซฟด้านหลังให้ด้วยนะครับโอ้สวยมากๆเลยครับแล้วก็มีนะครับตัวยี่ห้อตัวนี้อย่างที่บอกไปครับคือ gastonluga เนี่ยเป็นแบรนด์กระเป๋าจากทางประเทศสวีเดนนะก็จะมีป้ายธงชาติของประเทศเขาให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับ ใครที่สนใจครับก็สามารถเข้าไปสั่งได้นะครับที่ www.gastonluga.com นะครับซึ่งในเว็บไซต์เนี่ยเขาก็จะมีในส่วนของกระเป๋าต่างๆหลายๆสไตล์รูปแบบเลยนะครับชอบรูปแบบไหนชอบสไตล์ไหนก็กดเข้าไปสั่งได้เลยนะครับวันนี้ครับในคลิปนี้ผมก็จะมีโค้ดส่วนลดมาแจกท่านผู้ชมนะครับใครที่สนใจครับกระเป๋าไม่ว่าจะเป็นคอลเลกชันใหม่ที่เขาเปิดตัวมานี้หรือว่าจะเป็นในส่วนของคอลเลกชันอื่นครับของทาง gastonluga นะครับก็ลองเข้าไปเลือกเข้าไปสั่งได้ครับแล้วก็ใส่โค้ดครับKRUGOT15ครับท่านจะได้ส่วนลด 15% จากราคาของทางสินค้านะครับลืมบอกไปครับไอกระเป๋าตัวนี้นะครับที่เป็นคอลเลกชันใหม่ตัวนี้ครับเป็นรุ่นนี้เนี่ยเขามีอยู่3สีครับสีดำสีเทาแล้วก็สีเขียวนะครับก็เข้าไปดูได้ที่ www.gastonluga.com นะครับรวมไปถึง accessory เมื่อกี้นะครับทาง gastonluga ได้ส่ง accessory มาให้ผมมา2ชิ้นนะครับก็จะเป็นชิ้นตัวนี้ชิ้นนี้มันเป็น เป็นกระเป๋าตังค์ครับเป็นกระเป๋าตังค์แบบ แนบเลยตัวนี้ครับใส่ตังค์ได้ตัวนี้นะครับแล้วก็ ใส่บัตรได้ครับใส่บัตร ตัวนี้นะครับวัยรุ่นอเมริกาเขาฮิตกันนะครับตัวนี้แล้วก็มีช่องใส่ตังค์ตัวนี้นะครับถ้าจะออกไปไหนมาไหนที่แบบไม่ต้องพกกระเป๋าตังค์ไปใบใหญ่นะครับก็มีบัตรประชาชนมีตังค์เล็กน้อยตรงนี้นะครับใส่ไปแล้วก็แนบใส่กระเป๋าไปด้วยนะครับแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งครับที่เป็นทาง accessory ที่ gastonluga ให้มาครับก็จะเป็นตัวนี้ครับ กระเป๋าหนัง ดูสวยหรูนะครับตัวนี้ดูสวยหรูมากเลยครับตัวนี้ก็จะไปให้คุณแม่บ้านนะครับ <laughs> ใส่เครื่องสำอางตัวนี้ให้แม่บ้านใส่เครื่องสำอางผมก็ใช้ชิ้นนี้ไปนะครับโอเคก็เช่นเดียวกันครับ accessory นี้ก็จะเข้าไปดูได้ที่ www.gastonluga.com นะครับสนใจตัวไหนก็เข้าไปหยิบใส่ไปในตะกร้าแล้วก็สั่งซื้อได้และอย่าลืมนะครับใส่โค้ดKRUGOT15ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับมารีวิวมาแกะกล่องนะครับกระเป๋าจากทาง gastonluga นะครับ ครับผมก็เช่นเคยครับถ้าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์หรือว่าถูกใจนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์และที่สำคัญนะครับกด Subscribe ให้ช่อง KRUGOT ISSARA ด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับก็จะมีอะไรมาแกะกล่องหรือว่ามารีวิวให้ดูอีกก็จะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับหากมีข้อสงสัยหรือว่าข้อชี้แนะคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะครับเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ